Rocket Lab หรือ RKLB ไม่ได้เป็นแค่บริษัทจรวด แต่คือบริษัทอวกาศครบวงจรที่กำลังกลายเป็นหมายเลข 2 รองจาก SpaceX บริษัทนี้เริ่มจากบริการปล่อยดาวเทียมด้วยจรวดอิเล็กตรอน ที่เล็ก คล่องตัวและแม่นยำ ถูกขนานนามว่าแท็กซี่สู่วงโคจร เพราะลูกค้ากำหนดเวลาและตำแหน่งปล่อยได้เอง ต่างจากการแชร์เที่ยวปล่อยแบบ SpaceX ที่ราคาถูกกว่าแต่ยืดหยุ่นน้อยกว่า แต่จุดที่น่าสนใจคือ Rocket Lab ไม่ได้หยุดแค่การปล่อยจรวด ตอนนี้รายได้หลักมาจากธุรกิจ Space Systems ที่ผลิตชิ้นส่วนดาวเทียม แผงโซลาร์เซลล์ และซอฟต์แวร์ควบคุมการบินให้กับทั้งอุตสาหกรรม พวกเขากำลังพัฒนานิวทรอนจรวดรุ่นใหม่ที่นำกลับมาใช้ซ้ำได้ ออกแบบมาเพื่อปล่อยกลุ่มดาวเทียมใหญ่และภารกิจรัฐบาล ถ้าโครงการนี้สำเร็จ บริษัทจะขยับจากตลาดเล็กไปสู่ตลาดหลักระดับโลก Rocket Lab ยังร่วมภารกิจ Capstone กับ NASA ส่งดาวเทียมไปทดสอบวงโคจรรอบดวงจันทร์ และมีฐานปล่อย 2 ซีกโลก ทั้งนิวซีแลนด์และสหรัฐทำให้ปฏิบัติภารกิจได้ยืดหยุ่นกว่าคู่แข่ง นี่คือบริษัทที่กำลังเปลี่ยนจากผู้บริการปล่อยดาวเทียม ไปเป็นโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจอวกาศยุคใหม่ และสำหรับนักลงทุนสายเทค RKLB คือชื่อที่ควรจับตาในทศวรรษนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ ผมจะพาไปรู้จักหุ้นเทคอนาคตตัวต่อไปที่อาจเติบโตได้เหมือน Rocket Lab